คนแปลกหน้า
คาบเรียนได้เริ่มขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลต้นสน วันนี้เด็กๆจะเรียนอะไรนะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วจะมีกระต่ายที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตู แล้วพอเธอเปิดหมาป่าก็กินเธอ
เออ
เฮอร์บี้ไม่ต้องกลัวนะไม่เป็นไรฮะ ฮะ ฮ่าแบมเบิลไม่ต้องเสียใจนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ บอกครูหน่อยสิว่า พวกเธอจะทำยังไงถ้ามีคนแปลกหน้ามาเคาะประตู
อ๋อรู้แล้ว
ผมรู้ผมรู้ผมรู้
เอาละเฮอร์บี้เธอจะตอบว่าไง
ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
อืม อืม และถ้าไม่มีผู้ใหญ่ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ งั้น ผมคงไปเปิดเองครับ
ไม่ได้หรอกถ้ามีคนร้ายล่ะ นายอาจจะถูกกินก็ได้นะ
ถ้างั้นทำไงดีอ่ะ
อ่ะคือถ้างั้นโค้ชครับ เราควรทำไงดีครับ
ที่นี่จำไว้นะเด็กๆ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน จริงไหมทุกคน
จริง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 ด้วยครับ
จริงด้วย
ครับจริงด้วยจริงด้วย แล้วเจอกันนะวอร์เรน bye bye
bye bye แล้วเจอกัน bye bye
นี่เฮอร์บี้พรุ่งนี้นายจะยังมาไหมอ่ะ
มาตรงเวลานะ
อืม
แล้วเจอกัน
เจอกัน
บาย
<laughs> ฉันว่าต้องทดสอบหน่อยแล้วละ
เอาล่ะเด็กๆ ตอนที่แม่ไม่อยู่บ้านรักษาตัวด้วยนะ
ครับแม่ไม่ต้องห่วงครับ
จ้า งั้นแม่ไปนะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ
พวกเขาสงสัยอะไรไหม
อืม ไม่หรอกค่ะ โค้ชแม็กคะ คุณจะทดสอบอะไรเหรอคะ
<laughs> จำมุกเก่านี้ได้ไหม ผมจะปลอมตัวเป็นคนแปลกหน้า ผมจะดูว่าเขาจะเปิดประตูไหมน่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ โชคดีนะคะโค้ช
บายแบมโบบายแบมโบ
เฮอร์บี้มาแล้ว
ฉันไปด้วย
บายแบมโบ
เฮอร์บี้
ทุกคนฟังนะ ระหว่างทางมาที่นี่ฉันเห็นมันด้วยล่ะ
นายเห็นอะไรอ่ะมันคืออะไรหรอ
ฉันฉันฉันเห็นบางอย่างที่แปลกมากมันใหญ่ยังกับช้างเลยล่ะ
ช้างเหรอ
แต่ว่ามันหน้าเหมือนกับพวกนายสองคน และเขาก็มีหนวดเคราและสวมหมวกแดงเสื้อแจ็คเก็ตผ้าฝ้ายและถือตะกร้าผลไม้ด้วย และฉันต้องหลบเขาก็เลยมาช้านะ ต้องเป็นเขาแน่ๆเลย
ฮะโอ้โอ้โอ้ อา
ฮะ เฮ้ยเขาดูคุ้นๆจังทำไมเขาต้องซ่อนตัวด้วย
ฉันก็ไม่รู้
เกือบไปแล้วเชียว <laughs> โอ้ตายแล้ววันนี้อากาศร้อนจังเลย
ทำไมต้องใส่ชุดหนาๆด้วยอ่ะผู้ชายคนนี้แปลกจังเลยอ่ะ
ร้อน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 นี่เด็กๆสบายดีไหม
เฮ้ยเขากำลังมาหาเราอ่ะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
เอางี้ไหมเอาเปลือกไม้มาปิดประตูเอาไว้อ่ะเขาจะได้เข้ามาไม่ได้ไง คว้ามันเลย
โอ้ พวกเด็กๆนี่ฉลาดดีจังนะ
ฉันเหนื่อยจังเลย
นั่นนั่นนั่นใครอ่ะ
นี่เด็กๆฉันเป็นนักเดินทางข้างนอกอากาศร้อนมากขอเข้าไปได้ไหม
ไม่เราไม่รู้จักคุณล่ะแล้วถ้าคุณเป็นคนร้ายล่ะ
<laughs> ฉันไม่ใช่คนร้ายหรอกนะ ฉันเดินทางมาไกลและฉันก็หิวน้ำมากเลยขอเข้าไปดื่มน้ำได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไรเขาดูเป็นคนดีนะเราน่าจะให้เขาเข้ามา
ได้โปรดฉันหิวน้ำมากเลย
ไม่ได้นะแม่ไม่อยู่บ้านเราจะให้คนแปลกหน้าเข้ามาไม่ได้นะ
แต่ว่าเขาหิวน้ำนะเขาแค่อยากดื่มน้ำก็ได้
แต่ว่าโค้ชแม็กบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่บ้านเราจะให้คนแปลกหน้าเข้ามาไม่ได้นะ
เออเนี่ยฉันน่าจะขุดรูตามหาแม่หมีได้นะ
<laughs> หิวน้ำจังเลย เออเออ โอ้โหเงยเจ้าหนู ไงเจ้าหนูอยากจะเล่นซ่อนหากันไหม
ฮะ
อืมนี่ โอ้
เฮอร์บี้
กลับมาเร็วอย่าให้เขาจับนายได้นะ
นี่เด็กๆฉันไม่ใช่คนเลวนะ
ไปให้พ้นนะไปให้พ้นเลย
คุณเป็นคนเลวคุณไล่จับเฮอร์บี้
แม่เธอเป็นเพื่อนกับฉันเธอชอบบอกฉันว่าเธอมีลูกชายน่ารักสองคน คนหนึ่งชื่อบายส่วนอีกคนชื่อแบมเบิลจริงหรือเปล่าและฉันก็รู้ว่าบายชอบฟุตบอลส่วนแบมเบิลแบมเบิลชอบน้ำผึ้ง <laughs> ใช่แล้วแม่เธอชอบเล่าเรื่องของพวกเธอให้ฟัง
แม่บอกอะไรคุณเหรอ
แม่เธอบอกว่าบายเป็นคนระมัดระวังนะ
แล้วผมล่ะครับ
แม่เธอเล่าเรื่องไว้เยอะเลยให้ฉันเข้าไปสิจะเล่าให้ฟัง
เฮอร์บี้เขาเป็นเพื่อนกับแม่ฉันจริงๆด้วย
ให้เขาเข้ามาเลย
เออ
เดี๋ยวก่อน ทำไมแม่ไม่เคยบอกเราเรื่องมีเพื่อนเลยอะฮะ
เด็กๆขอฉันเข้าไปหน่อยนะดูสิฉันเอาผลไม้มาฝากด้วย
ว้าว กลิ่นหอมจังเลยอะ
อันนี้บายเราให้เขาเข้ามาเถอะนะ
เรารับอาหารจากคนแปลกหน้าไม่ได้นะและโค้ชแม็กก็บอกด้วยว่าอย่าให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านตอนที่อยู่ตามลำพังนะ
อ๋อพวกเธอไม่ให้เข้าไปจริงเหรอ
อืมอืม
ผมไม่รู้จักคุณคุณเข้ามาไม่ได้
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมมากพวกเธอทำได้เยี่ยมมากเลยพวกเธอยังจำบทเรียนเมื่อวานได้
เขากำลังจะจับเราอะแบมเบิลก้มหัวลง
เออเออพวกเธออยู่ไหนกันน่ะฉันก็จะบอกว่าเก่งมากนะ เออเออ โอ้โอ้โอ้ย พวกเธอนี่แข็งแรงจริงๆ มาเร็วทุกคนไม่ต้องซ่อนตัวแล้วนี่โค้ชเองโค้ชแม็กไงเล่า
คุณโกหกตอนแรกบอกว่าเป็นเพื่อนแม่ตอนนี้บอกว่าเป็นโค้ชแม็กอีกเหรอ
ใช่นั่นสิ
อ่ะฮะฉันคือโค้ชแม็กจริงๆนะ
ไม่ผมไม่เชื่อคุณนะ
โอ้ฉันลืมเอาชุดออกนี่นะ ไม่ต้องกลัวนะเด็กๆนี่โค้ชแม็กจริงๆนะ
เราไม่เชื่อคุณหรอก
แม่แม่ครับ
อ๋อพวกเขากลัวจริงๆด้วยต้องไปตามหาแม่หมีแม่หมีแม่หมี
ไม่ต้องกลัวเราปิดประตูแล้วเขาเข้ามาไม่ได้หรอก
แม่อยู่ไหนอ่ะทำไมแม่ยังไม่กลับมาอีกอ่ะ
ยายแบมเบิล
แม่กลับมาแล้ว
เด็กๆจ้า
แม่กลับมาแล้ว
เด็กๆออกมาเร็วเข้ามาหาแม่เร็วมา
แม่ครับ
แม่ครับ
แม่ไงจ๊ะแม่กลับมาแล้ว
มีคนแปลกหน้ามาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแม่แต่ว่าเราไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านนะครับ
เก่งมากเลยจ้ะ
เขาพยายามให้ของกินผมด้วยแต่ผมปฏิเสธ
ลูกทำดีมากแบมเบิล เก่งจ้ะ เธอก็ด้วยนะเฮอร์บี้
นี่เด็ก
ๆโค้ชแม็กครับครูเห็นผู้ชายแต่งตัวแปลกๆตอนครูมาที่นี่ไหม
ที่จริงฉันก็คือเขาเองนั่นแหละ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลูกเรียนเรื่องระวังภัยไปแล้วนี่นาโค้ชแม็กอยากจะทดสอบลูกนะจ๊ะ
ใช่แล้วพวกเธอผ่านการทดสอบและได้คะแนนเต็มอีกด้วยนะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
และเมื่อพวกเธอผ่านการทดสอบ ครูขอมอบรางวัลให้กับพวกเธอนะ จัดการเลย
ผลไม้เยอะแยะ เลยอะ
<laughs> โอ้ช้าๆจ้ะแบมเบิลเดี๋ยวก็ติดคอ
ขอบคุณครับโค้ชแม็ก
หวัดดีเพื่อนๆ จำเอาไว้นะ อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเด็ดขาด ถ้าคุณแม่คุณพ่อไม่อยู่บ้าน เพื่อนๆห้ามเปิดประตูโดยเด็ดขาดเลยนะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย